วันที่ 22 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2568 คุณครูไพศาล แสนยามูล และคุณครูประหยัด เอมโอษ ได้นำนักเรียนเข้าร่วมโครงการสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชน หลักสูตรต้นกล้าอาชีพของมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 3 ซึ่งโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างทักษะอาชีพด้านการทำขนมให้กับนักเรียนผ่านการอบรมที่เข้มข้นและสนุกสนาน โดยให้นักเรียนฝึกปฏิบัติจริง นักเรียนถูกแบ่งเป็นกลุ่มและเรียนรู้การทำขนม 4 ชนิด ได้แก่ เค้กมินิ มินิโดนัท ขนมไทย และปังชุบช็อก แต่ละฐานมีคุณครูและวิทยากรคอยแนะนำอย่างใกล้ชิด หลังจากจบการอบรม นักเรียนทั้ง 4 คนได้นำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดต่อให้กับพี่ๆน้องๆ ในโรงเรียนบ้านบ่อตะครองโนนฝ้ายสามัคคี โดยได้แบ่งปันความรู้ให้กับนักเรียนตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 นอกจากการเรียนรู้การทำขนม นักเรียนยังได้ฝึกทักษะทางธุรกิจ ผ่านการจำลองร้านค้าภายในโรงเรียน เพื่อฝึกกระบวนการตั้งราคา คิดต้นทุน และการขายจริง จึงเกิดเป็นทักษะทำได้ขายเป็น
ยินดีนำเสนอ เค้กกล้วยหอมมินิ
ส่วนผสมได้แก่ กล้วยหอม 300 กรัม แป้งเค้ก 200 กรัม เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชา ผงฟู 1 ช้อนชาครึ่ง น้ำมันรำข้าว 100 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา กลิ่นวานิลาบัตเตอร์ 1 ช้อนชา ไข่ไก่ 2 ฟอง น้ำตาล 150 กรัม นมข้นจืด 1 ช้อนชา น้ำมะนาว 1 ช้อนชา บดกล้วยให้ละเอียด หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำมะนาวเพื่อรักษาสีของกล้วย เมื่อกล้วยละเอียดแล้ว เราจะพักกล้วยไว้สักครู่ แล้วเราก็จะมาเตรียมแป้งกันนะคะ ตีลงไปทั้งหมด 2 ฟอง หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาล 150 กรัม ผสมลงไปกับไข่ คนให้เข้ากันจนกว่าน้ำตาลจะละลาย ก็จะใส่แป้ง จะใส่เบกกิ้งโซดาแล้วก็ผงฟูผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็จะใส่ผสมกับแป้งเลย เราก็จะทำการตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะใส่นมข้นจืด 1 ช้อนโต๊ะ ก็จะใส่น้ำมันรำข้าวทั้งหมด 100 กรัมลงไปเลยนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ก็จะใส่กล้วยที่เราบดไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ นำกลิ่นวานิลาบัตเตอร์ 1 ช้อนชาใส่ลงไป เราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้ว เราก็จะนำส่วนผสมนี้ไปใส่ลงในพิมพ์กันนะคะ หลังจากที่พิมพ์พร้อมแล้ว เราก็จะเอาไปใส่ในหม้อนึ่งกันเลยนะคะ เราจะใช้เวลานึ่งทั้งหมด 20 นาทีนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นำไปติดสติกเกอร์ ส่งตามออเดอร์ได้แล้วค่ะ เค้กนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
เป็นเค้กกล้วยหอมนะครับมาให้ ชิมนะครับก็ดูครั้งแรกก็นึกว่าเป็นงานของจากสั่งจากตลาดนะครับดูภายนอกนะครับสวยงามดีนะครับเป็นที่ดึงดูดใจให้กับลูกค้าที่จะมาซื้อ แล้วก็ดูรสชาตินะครับก็อร่อยหวานดีนะครับเพราะว่าถ้าทำมีออเดอร์ส่งตลาดก็คิดว่าคงจะ เป็นแหล่งที่ ส่งให้กับลูกค้าต่างๆได้ดีนะครับคงจะตอบรับได้ดีจากชุมชนและลูกค้าอย่างดีครับ
สีสันนะคะ สีสันของเค้กก็ดูโอเคนะคะน่ารับประทานแต่ก็ต้องขอชิมก่อนนะคะเป็นไงบ้างนะคะแป๊บนึงค่ะ
เป็นไงบ้าง
นุ่ม กลมกล่อมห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 อมจากกลิ่นของกล้วยหอมชัดเจนค่ะ
ขนมที่นักเรียนทำได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จึงมีการนำไปฝากขายในร้านค้าต่างๆ ในชุมชน เช่น ร้านสเต็กพุงกาง ร้านโชคทวีชาบูหมูกระทะ ร้านก๋วยเตี๋ยวโกเด้ง สาขาเจริญสุข ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเมืองคมแฝก และร้านหมูกระทะสอเสน่ห์ที่สั่งขนมเป็นประจำ รวมถึงได้นำขนมไปขายในงานเปิดบ้านวิชาการศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ 3 จากจุดเริ่มต้นที่มีนักเรียนเพียง 4 คน นำไปสู่การขยายผลให้กับนักเรียนทั้งโรงเรียน ทุกคนได้เรียนรู้ทั้งกระบวนการผลิตและการบริหารต้นทุน ทำให้เกิดการพัฒนาทักษะอาชีพที่สามารถต่อยอดได้จริง โครงการต้นกล้าอาชีพจึงไม่ใช่แค่การเรียนรู้การทำขนม แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างโอกาสและแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน ขอขอบคุณมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 3 รวมถึงคุณครูนันทิยา นนท์อาสา ครูขวัญศิษย์ รุ่นที่ 5 จังหวัดขอนแก่น ที่ให้การสนับสนุนโครงการดีๆ เช่นนี้